สวัสดีครับนะครับ สวัสดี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 อ่ะจะได้มีกำลังกาย active active กันหน่อยนะครับ บางทีกำลังฟังตอนจะง่วงจะง่วงก็ไม่ได้ฟังกันนะฮะสำหรับ วันนี้นะครับอ่ะขอต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ channel อาจารย์อุ้ยไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มนะครับก็
Okay.
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนั่นเอง นะขอต้อนรับนะครับชาวราศีกรกฎนะครับเข้าสู่ channel อาจารย์อุ้ยด้วยอย่างเป็นทางการนะ เข้ามาแล้วนะครับสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้อาจารย์อุ้ยด้วยนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในการสร้างคลิปต่อไป นะจ้าโยนั่นเอง สู้ๆนะครับ อ่ะ อาจารย์จะบอกอย่างนี้นะครับวันนี้นะคะเราดูดวงนะครับไม่ได้ดูเพียงผู้หนึ่งผู้ใดเนาะแต่เราจะดูเป็นภาพรวมของราศีนั่นเองนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสถานการณ์เป็นยังไงการงานโน่นนี่นี่นี่นั่นนะฮะหรือว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำนะฮะสำหรับวันนี้นะครับอ่ะอาจารย์ก็เลือกไพ่ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะเอออย่าให้ต้องย้ำ <laughs> อ่ะกำขับนะครับล้อเล่นล้อเล่นอ่ะแต่ก็กดก็ดีแหละเนาะเออโอเค อืม อ่ะเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันเลยครับของชาวราศีกรกฎเนาะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยอาจารย์มองว่าตอนนี้นะครับรู้สึกเป็นลักษณะของการ เขาเรียกว่ามันมีเรื่องของการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่รู้ว่าตัวเราเองนั้นจะตัดสินใจอย่างไรดีมันมีเรื่องที่ให้ตัวเราเนี่ยมีความที่วิตกกังวลพอสมควรนะมีเรื่องที่ตัวเราก็เหมือนเราแสดง มันมีเหมือนเราแสดงอะไรออกไปนะการแสดงตอบรับกลับมามันไม่ได้เป็นเหมือนสิ่งที่เราคาดหวังไว้หรือว่าคุณตั้งใจทำอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นเหมือนที่สิ่งที่เราคิดเราหวังไว้อะครับมันมีเกณฑ์ที่ว่าตัวคุณเองอาจจะต้องได้เลือก ให้เอาแน่ๆว่าตัวคุณต้องเอาทางไหนนะตอนเนี้ยถ้าเกิดว่ามันต้องเกิดเหตุต้องเลือกนะคุณก็ต้องลองดูความเป็นไปได้ของตัวคุณเองว่าจริงๆแล้วตัวเราเองน่ะ คือมันมันมันถึงเวลาอาจารย์มองว่าเนี่ยมันมีเกณฑ์ละถึงเวลาที่ตัวคุณเองจะต้องตัดสินใจ ว่าจะต้องทำยังไงนะถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยมันก็ จุดปลายทางแล้วนะถ้าเป็นที่ทำงานอาจารย์มองว่าตอนนี้มันอาจจะต้องเอาความสามารถของเราไปดูกับความเป็นไปได้ของบริษัทใหม่แล้วหรือว่าถ้าเกิดเราจะออกมาทำเองเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่จะเป็นเป้าหมายต่อไปเนี่ยมันถึงเวลาแล้วมันพร้อมแล้วหรือยังนะคะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์มองว่า สิ่งที่คุณทำโอเคคนมันอาจจะไม่เห็นด้วยคนอาจจะไม่ได้แบบว่าเออให้กำลังใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยสิ่งหนึ่งมันก็ทำให้เรารู้ว่าเราได้ทำมัน นะครับแต่อาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งว่าตัวคุณเองเนี่ยก็มีเป้าหมายในการที่จะทำมันชัดเจนคุณก็เอาโกคุณอะเป็น เป็นเป้าหมายหลักแล้วคุณก็เดินตามมันออกไปเพื่อให้ตัวคุณสามารถที่จะเดินไปต่อได้ในตรงนี้เพราะว่าในความคิดของคุณตอนนี้มันมันเหมือนแค่มันมีคนมาบล็อกความคิดของเรา มันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบว่าเอ้ยครั้งนี้มันเจอทางตันหรือเปล่าฉันมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ทางตันมันยังสามารถที่จะเดินต่อไปของมันได้ นะครับอาจารย์อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่ายังไงก็ตามคุณต้องได้ทำเรื่องใหม่ๆแน่นอนนะครับมันต้องเกิดสิ่งที่คุณคาดหวังหรืออะไรแน่นอนประมาณช่วงเอ่อตั้งแต่วันที่ยี่สิบลงไปนะคะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยมันต้องมีเรื่องให้คุณได้ทำแน่นะครับแต่สิ่งที่คุณได้ทำลงไปนั้นน่ะมันอาจจะขัดต่อความรู้สึกคนอื่นมันอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันทางความรู้สึกก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้คือมันจำเป็นอาจารย์มองว่ามันมันเกิดเหตุจำเป็นมันเป็นวิบากมันถึงคราวเคราะห์ถ้ามันต้องถ้ามันเป็นความรักมันก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เลิกกันนะคะมันมีเกณฑ์ได้เลิกกันถ้ามัน ยื้อกันมานานแล้วนะครับแต่ถ้ามันเป็นงานที่ได้ทำนะวันนี้อาจารย์มองว่าคุณก็ตกตะกอนแล้วมันอาจจะมีความรู้สึกเสียใจแหละเพราะว่าเราอาจจะทำกับตรงนี้มานานอยู่กับตรงนี้มานานมันก็ถึงคราวที่ตัวเราเองก็ต้องเติบโตไปนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนประสบการณ์นะมันจะทำให้ตัวเราเองอะเติบโตไปได้เรื่อยๆจนทำให้คุณเจอสิ่งที่จะทำให้มันเป็นความมั่นคงในชีวิตคุณนะครับแต่ว่าในช่วงปลายเดือนเนี่ยยังไงมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่อีก คนนึงนะครับเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับตัวเราหรืออาจจะเป็นอีกทีมงานนึงเข้ามาพูดมาคุยกับตัวเราวันนี้มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับตัวคุณเองว่าตัวคุณเองจะตัดสินใจไปในทิศทางไหนจะเดินต่อไปอย่างไรนะครับแต่อาจารย์เชื่อว่าวันนี้ถ้าเกิดเราเดินก้าวอย่างมั่นคงและมั่นใจในตัวเองเชื่อใจในตัวเองเดินต่อไปครับสิ่งที่คุณทำมันจะสำเร็จแน่นอนหรือวันนี้เรากำลังเริ่มทำมามันอาจจะเริ่มรู้สึกเหมือนแบบว่า เราจะทำดีหรือไม่ดีเอ้ยเอาจริงเปล่าคุณทำมาขนาดนี้แล้วอ่ะคุณสามารถเดินต่อไปได้เลยแต่คุณต้องอย่าลังเล ว่าคุณจะเอายังไงนะครับถามว่าถ้าถามอาจารย์ว่าอาจารย์ถ้าจะเปลี่ยนแปลงงานดีไหม ก็ถือว่าดีนะแต่คุณอาจจะต้องคุยกับที่เก่าก่อนนะหรือว่าจะเลิกทำกิจการอย่างเงี้ยได้ไหมมันก็ได้เพราะมันจะมีสิ่งที่ใหม่เข้ามาในชีวิตคุณอยู่เหมือนกัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูสถานการณ์การเงินภาพรวมนะครับของชาวราศีกรกฎกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์การเงินนะคะแต่ถามว่าเปลี่ยนใหม่เป็นในสิ่งที่ดีมันดีไหมมันก็ดีอยู่แล้วอะมันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นอะคุณได้ทำใหม่อะเออมันก็มีเกณฑ์ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับสถานการณ์การเงิน เป็นยังไงบ้าง อืม สถานการณ์การเงินมีเกณฑ์การเงินเข้ามานะครับแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่างานจะมาเงินจะมาก็ต่อเมื่อเราตั้งใจทำงานนะก็ลองเลือกดูเอาว่าจะเอาเงินก้อนใหญ่หรือว่าเอาเงินก้อนเล็กวันที่จะบอกแล้วมันเกิดช่วงของการตัดสินใจวันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณถ้าคุณไม่ก้าวเดินออกไปมันอยู่ในคอมฟอร์ตโซนคุณก็จะได้เงินในสิ่งที่คุณเคยได้แต่ถ้าวันนี้คุณคิดเปลี่ยนแปลงคิดต่างคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้เท่านั้นเองนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูว่า ความรักเป็นยังไงของชาวราศีกรกฎคนมีคู่นะฮะ คนมีคู่ อ่ะคนมีคู่นะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกแหละว่ามันอยู่ในช่วงของการตัดสินใจถ้ามันทะเลาะกันนะครับมันก็มีเกณฑ์ได้เลิกกันมีเกณฑ์ได้แบบว่า มันน่าจะไม่ไหวต่อสถานการณ์แล้วตอนนี้ใช้วิธีการเดียวคือการพิจารณานะครับถ้าอยากอยู่ต่อด้วยกันแต่ถ้าว่า ยังต้องอยู่ต่อด้วยกันเอาเป็นว่าปรับความเข้าใจนะครับมองข้อดีข้อเสียซึ่งกันและกันแล้วก็ค่อยปรับให้มาอยู่ตรงกลางเพื่อให้ความรักครั้งนี้อยู่ต่อได้นะครับเพื่อจะได้ไม่กระทบกับลูกกับเต้านะแต่ถ้าช่วงนี้นะครับยังรักกันดีแนะนำนะครับให้ออกไปข้างนอกนะครับออกไปแบบไปเที่ยวไป สรรหาเพิ่มเติมหรือมีลูกเพิ่มเติมอีกคนก็มีเกณฑ์นะอ่าสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับคนมีคู่อ่ามาดูคนโสดบ้างเป็นยังไง สำหรับคนโสดนะฮะ คนโสดอืมคนโสดนะถ้าเกิดช่วงนี้มีคนเข้ามาแนะนำว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจคบนะเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยบางทีก็อาจจะมีเกณฑ์เข้ามาหลอกนะครับอาจจะมีคนเขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่ามีคนที่ชอบเขาอาจจะแค่มีปัญหากองกองแกงแกงก็เลยมาพูดคุยกับเราเนาะวันนี้อาจารย์ก็เลยอยากจะแนะนำว่าอย่าพึ่งนะถ้าในช่วงห่วงนี้เนาะเอาเป็นว่าให้รอหลังจากเดือนนี้ไปก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยตัดสินใจเนาะในการที่จะพูดคุยกันหรือคบกันอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อนะครับสำหรับคำแนะนำนะคำแนะนำของชาวราศีกรกฎอ่ามาดูกันนะครับไพ่แนะนำอะไรบ้างของชาวราศีกรกฎ โอเค คำแนะนำของชาวราศีกรกฎ ว่ายังไง ว้าว อ่าคำแนะนำของชาวราศีกรกฎนะครับอยากจะบอกอย่างนี้ว่ามันอาจจะมีช่วงที่เรารู้สึกเหมือนแบบเหนื่อยเหนื่อยเนาะมันมีเรื่องให้เราต้องคิดเนาะ วันนี้สำคัญที่สุดนะครับคือให้ตัวคุณเองอ่ะมีสติ พยายามไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิให้ดีนะครับพยายามประคับประคองจิตใจกับเรื่องที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็คือวันนี้สิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะกระทบกับความรู้สึกของเราบ้างนะครับแต่มันจะทำให้เราอยู่ได้ถ้าตัวเราเองมีสติมีปัญญาในการที่จะให้เราให้เรารู้ว่าโลกเนี้ยมันจะต้องเดินยังไงไปต่อยังไงคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เขาเรียกว่ามันกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงตอนเนี้ยนะครับตัวคุณนะมันจะเปลี่ยนแปลงดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเราถ้าเหตุเราดีผลเราก็จะดีแต่ถ้าเหตุเราไม่ดีผลเราก็ไม่ดีตามอยู่แล้วครับเหมือนที่เขาบอกแหละคุณทำเหตุยังไงผลมันก็จะเป็นแบบนั้นเนาะ วันนี้ไพ่ก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดวันนี้คุณลักษณะเดินแบบงงๆหรือไม่มั่นใจหรือว่าวิตกกังวลมากเนี่ยบางทีสิ่งที่คุณคาดหวังมันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะอาจารย์เลยอยากจะแนะนำว่าวันเนี้ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแน่นอนแต่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าตัวคุณเองอ่ะจะ ดำเนินการหรือว่าจะควบคุมสถานการณ์ตรงนี้ยังไงนะคะไพ่ก็เลยแนะนำ เรื่องเกี่ยวกับการนั่งสมาธิให้กับตัวเรานะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ หรือเป็นไปได้ช่วงนี้ก็ ฟังธรรมะอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะลงใจเกี่ยวกับตัวเรานะครับเพื่อจะทำให้ตัวเราเนี่ย เดินต่อไปแล้วก็สู้ต่อไปได้นะ อ่ะโอเคก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าชอบถูกใจก็คอมเมนต์มานะครับ นะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะเชื่อมั่นในไพ่เชื่อมั่นในอาจารย์อุ้ยไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มครับแล้วกลับมาพบกันคลิปถัดไปในเดือนหน้าฮะสำหรับวันนี้อาจารย์ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ